พระปิดตาสองร้อยนะครับรุ่นนี้ ราคาจะแตกต่างกันนะครับคงอยู่ที่เนื้อนะครับสำหรับพระปิดตา แล้วก็มีรุ่นนี้ห้าร้อยนะครับ สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนนะครับวันนี้ผมพาเพื่อนๆมาที่ วัดบางน้ำชนนะครับแขวงสำเหร่เขตธนบุรีกรุงเทพมหานครนะครับ วันนี้ พามาชมพระปิดตานะครับ รุ่นบูชาครู วัดบางน้ำชนนะครับ เป็นหลวงปู่นงนะครับอภิชาโตซึ่งเป็น ลูกศิษย์เอกของหลวงปู่โต๊ะนะครับเพื่อนๆ ซึ่งหลายๆคนอาจจะไม่ทราบนะครับ นี่ครับ รายนามพระเกจิอาจารย์ที่ร่วมนั่งอธิษฐานจิตวันที่ห้าธันวานะครับผมไม่ได้มาถ่ายทอดให้เพื่อนๆดูนะครับ เพราะวันที่ห้าธันวามี หลายวัดนะครับที่พุทธาภิเษกครับนี่ ก็มีพระครูสุนทรธรรม พิรัตน์หลวงปู่นงที่ปรึกษาเจ้าคณะเขตเจ้าวัด วัดบางน้ำชนนะครับแล้วก็มี เจ้าอาวาสวัดประดู่ฉิมพีนะครับก็คือพระศรีรัตนโมลีนะครับ ที่วันนั้นมาร่วมปลุกเสกอธิษฐานจิตนะครับแล้วก็มีเจ้าวาดวัดปราสาทบุญญาวาสนะครับ พระมุนีอโนมคุณนะครับ แล้วก็เจ้าวาดวัดถ้ำสิงโตทองจังหวัดราชบุรีนะครับพระอาจารย์ดำนะครับ แล้วก็มีพระมหาสวัสดิ์เจ้าวาดวัดทองกรุงเทพ พระครูปรัชจิรพงศ์พระอาจารย์เลี้ยงวัดจอม เกษมจังหวัด พระนครศรีอยุธยานะครับ และก็มีพระอาจารย์สุประสิทธิ์ครูบาวัดบางน้ำชนกรุงเทพนะครับ พระประหลัด ชิดสนุพงศ์พระอาจารย์เต๋า วัดสุวรรณเจดีย์ พระนครศรีอยุธยานะครับ และก็พระอาจารย์กวงนะครับ วัดราชสัทธาธรรมปทุมธานีนะครับ นี่คือรายนามที่มา ปลุกเสกพระปิดตา วันที่ห้าธันวาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้าที่ผ่านมานะครับซึ่งผมไม่ได้มานะครับแต่วันนี้ก็ จะพาเพื่อนๆเข้าไปชมนะครับ ตามผมมานะครับที่วัดบางน้ำชนนะครับ เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆเข้าชมวัตถุมงคลนะครับ นี่ก็เป็นวัตถุมงคลของทางวัดนะครับ เจิมแป้งนะครับนำเลิกนะครับ นี้ห้าร้อยนะครับ ตรงนี้จะเป็นเนื้อลุ้นนะครับนี้สองร้อยนะครับ นี้ไปลุ้นเนื้อเองนะครับ นี้สามร้อยนะครับ เป็นพระปิดตานะครับ
ร้านอาหารสุภกิจ อ่านึกว่า พระสุภสิทธิ์
นี้สองร้อยครับ พระปิดตาของทางวัดก็จะคล้ายๆของหลวงปู่โต๊ะนะครับเพราะว่าท่านเป็นลูกศิษย์เอกนะครับเป็นลูกศิษย์เอกของหลวงปู่โต๊ะนะครับ ก็จะทำคล้ายๆกันนะครับ นี้แปดร้อยนะครับแปดร้อยเป็นพระพรหมนะครับ เป็นหล่อร้อยองค์ แล้วก็ นี้สองร้อยนะครับ แบบเป็นชุดก็มีนะเพื่อนๆ ก็จะมี พระขุนแผนนี้ร้อยห้าสิบพระขุนแผน มีหลายสีแต่ว่าราคาอยู่ ประมาณนี้นะครับเท่าๆกันนะครับ แล้วนี้สองร้อยนะครับเป็นเหรียญ นี้เหรียญไอ้ไข่นะ ทางวัดก็จัดสร้างเหมือนกันนะ
ดีแล้วเรานั่งก่อนนะเนี่ยเรานั่งก่อนเสร็จเลย
เบี้ยแก้หลวงพ่อนงก็สามร้อยนะครับอยู่ในพานนะครับเบี้ยแก้ เล็กๆนะครับ นี้สามร้อยนะครับ ส่วนพระกริ่งนะครับ พระกิ่งนี่ ห้าพันนะเพื่อนๆพระกริ่ง พระกิ่งอภิโช อภิชาโตนะครับ หลวงพ่อนง วัดบางน้ำชนกรุงเทพอายุวัฒนมงคล เจ็ดสิบห้า สิบเอ็ดกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดนะครับ ราคาเช่าบูชา ห้าพันนะครับ ถัดลงมานั่น ก็เป็น พระกริ่งเหมือนกันนะครับ อันนี้หนึ่งพัน ก็อยู่ที่เนื้อนะครับ ราคาจะไม่เหมือนกันนี้เจ็ดร้อยนะครับเจ็ดร้อย แล้วก็มีห้าร้อยก็มีนะครับ เอ๊ะห้าร้อยนี่เป็นหนุมานหรือเปล่า ตรงนั้นเป็นเบี้ยจัน หนึ่งร้อยนะครับเบี้ยตัวเล็กๆเบี้ยใหญ่ก็สามร้อยนะครับ มาตรงนี้ห้าร้อยเก้าสิบเก้านะครับ หลวงพ่อโตนะครับ คงเป็นวัดเอ้ยคงเป็นพระที่อยู่เป็นพระพุทธรูปที่อยู่ประจำ วัดนะครับนี่ หลวงพ่อโตห้าร้อยเก้าสิบเก้านะ ก็เป็นเหรียญลงยาสวยเลยทีเดียว นี้เป็นชุดมีเสือด้วย แล้วก็มีเนื้อผง นี้ห้าร้อยนะครับสองพันห้าร้อยหกสิบห้าที่ผ่านมานะครับ ได้ทั้งชุดนะครับห้าร้อย และนี่ก็เป็น หลวงพ่อโตของวัดบางน้ำชนนะครับ ก็จะเป็นสีแตกต่างกันก็ห้าร้อยเก้าสิบเก้าเหมือนกันนะครับ แล้วก็มีเสือนะครับ เสือนี่ตัวละสามร้อยนะครับ แล้วนี่เหรียญนะครับเหรียญนี้สามร้อยนะครับ เหรียญสามร้อยน่าจะเป็นเหรียญเนื้อทองแดงกับทองเหลืองนะครับ นี่เป็นพระปิดตานะเพื่อนๆพระปิดตากับน่าจะเป็นหลวงพ่อโตด้วยนะ พระปิดตานี้ก็จะ คล้ายๆของหลวงปู่โต๊ะนะครับเพราะท่านเป็นลูกศิษย์นะครับ นี่ห้าร้อยนะครับ แล้วก็มีสมเด็จนะครับ อยู่ตรงนี้ห้าร้อยนะครับ ห้าร้อยทุกแบบ นี่อะไรนี่เป็นน้ำเต้า เป็นน้ำเต้าห้าร้อยนะครับนี่น้ำเต้านี้ ห้าร้อย นี่เป็นอะไร พระศิวลีพระศิวลี พระศิวลีนี้สองร้อยนะ มีสองร้อยกับ สามร้อยน่าจะเป็นคนละเนื้อนะ นี่ ตรงนี้อ๋ออันนี้เป็นหลวงพ่อโต ตรงนี้เป็นพระศิวลีหลวงพ่อโตนั้นสามร้อยพระศิวลีนี้สองร้อย คนละอย่าง แล้วก็มี ท้าวเวสสุวรรณนี้สองร้อย แบบเลี่ยมให้เรียบร้อยนี่ ห้าร้อยนะครับ มีพระสมเด็จด้วยนะครับพระกรุสมเด็จนะครับไม่แจ้งราคานะครับ แล้วก็มีเหรียญเสมานะครับ เหรียญเสมาเป็นเหมือนรูปราหู อันนี้ห้าร้อยนะครับ แล้วก็มีทั้งชุดนี่ห้าร้อย สองร้อยก็มีนะครับ นี่สามร้อย ล็อกเก็ตก็สวย ล็อกเก็ตมีตั้งแต่ราคาห้าร้อยแล้วก็หนึ่งพันนะครับ มีทั้งขนาดใหญ่ขนาดเล็ก สำหรับล็อกเก็ตนะครับ นี่ก็เป็นล็อกเก็ตนะ สามร้อย นี่พระปกใบมะขาม พระปกใบมะขามนี่หนึ่งร้อยนะครับ มาดูเหรียญนะครับ เหรียญนี่มีตั้งแต่ สองร้อยนะครับ ส่วนแบบลงยา อันนี้ห้าร้อยนะครับ ห้าร้อย มีทุกสีนะครับคงเป็นแบบประจำวันเกิดนะครับ ส่วนเป็นเนื้อธรรมดาก็สองร้อยนะครับ แล้วก็มีพระปิดตาจัมโบ้นี่สองร้อยนะเพื่อนๆนี่พระปิดตาจัมโบ้ นี่พระปิดตาจัมโบ้ห้าร้อยนะครับ แล้วมีตะกรุดนี้พันห้านะครับ พระปิดตาสองร้อยนะครับรุ่นนี้ ราคาจะแตกต่างกันนะครับคงอยู่ที่เนื้อนะครับสำหรับพระปิดตา แล้วก็มีรุ่นนี้ห้าร้อยนะครับ นี้แปดร้อยนะครับ นี้สองร้อยเก้าสิบเก้านะครับ นี่ตรงนี้นี่สองร้อยเก้าสิบเก้านะเพื่อนๆสวยนะ นี่ก็สองร้อยนะครับนี่สองร้อยรุ่นนี้นะครับ พระสมเด็จนะครับห้าร้อยนะครับ พระปิดตานี่มีสองร้อยห้าร้อยราคาก็อยู่ประมาณนี้นะครับ พระสมเด็จก็สองร้อยนะครับ นี่ก็เป็นราคาวัตถุมงคล ของทางวัดบางน้ำชนนะครับ เป็นวัตถุมงคลของหลวงพ่อนงนะครับ เจ้าวาดวัดบางน้ำชนซึ่งท่านก็เป็นศิษย์หลวงปู่โต๊ะนะครับ ท่านเป็นศิษย์เอกหลวงปู่โต๊ะเลยนะครับเพื่อนๆมีโอกาสก็แวะมา เช่าบูชาได้นะครับ พระปิดตาก็ถือว่าราคายังไม่สูงนะครับ ก็มีตั้งแต่ห้าร้อย สองร้อยกว่าบาทนี้นะครับ หลังจากผมพาเพื่อนๆชมวัตถุมงคลของหลวงพ่อนงแล้วนะครับซึ่งท่านก็เป็นศิษย์เอกของหลวงปู่โต๊ะนะครับ วัตถุมงคลพระปิดตาก็ลักษณะคล้ายๆกันนะครับเพื่อนๆ และก็ราคาไม่สูงนะครับ ตอนนี้ผมก็จะพาชม สิ่งก่อสร้างภายในวัดนะครับซึ่งกำลังสร้างนะครับ นี่ครับขอเรียนเชิญศิษยานุศิษย์ร่วมเป็นเจ้าภาพวางศิลาฤกษ์ สร้างอาคารปฏิบัติธรรมและ ประดิษฐานรูปเหมือนหลวงปู่โต๊ะหน้าตักสิบหกเมตร เสาจำนวนสี่สิบสองต้นนะครับ นี่ครับวันอาทิตย์ที่ สิบสอง เดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา สิบนาฬิกาสามสิบห้านาที ณ วัดบางน้ำชนเขตธนบุรีนะครับ ทางวัดกำลังจัดสร้างนะครับ นี่เป็นบริเวณด้าน ล่างนะครับ ซึ่งก็ ตรงนี้แล้วเสร็จแล้วนะครับก็สวยงามนะครับ ก็คงเหลืออยู่ชั้นบนนะครับ เดี๋ยวพาเพื่อนๆขึ้นไปชมชั้นบนนะครับไม่รู้เขาจะให้ขึ้นได้หรือเปล่านะครับเพราะว่ายังไม่แล้วเสร็จ ถ้าแล้วเสร็จก็คงจะสวยงามนะครับเพื่อนๆนี่ขนาดยังไม่เสร็จนะ ยังดูแบบสวยอ่ะ นี่ครับ ด้านนี้ก็จะมี พระราหูนะครับ แล้วก็พระพุทธสิริชัยยะเศรษฐี นพรัตน์นะครับ แล้วก็มีเจ้าแม่นางกวักนะครับ เจ้าแม่นางกวักนี้อุดมสมบูรณ์มากนะครับ วันนี้ผมขอขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่เข้ามาติดตามมารับชม ก็อย่าลืมนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ